Nice to meet you, where you been? I could show you incredible things. Magic is heaven sent. Saw you there and I thought, oh my my, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game I wanna play. New money, suit and tie. I can read you like a magazine. Ain't it funny? I know you heard about me, so hey, be friends. Dying to see this one ends.
ตายหนึ่งตายหนึ่งฮะได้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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Or it's gonna go down in
ตายหนึ่ง ตายสามบ้านสองชั้นเคลียร์บ้านสองชั้นเคลียร์ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง แตกหนึ่ง แตกสี่แตกสี่แตกสี่ รอจะโดนไฟ ตายตายตายจะโดนไฟตายหนึ่ง ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองจะโดนไฟตายสอง ตายหนึ่ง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 ตายสองตายหนึ่ง บ้านสามตายหนึ่งบ้านสามตายหนึ่ง ตาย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 หนึ่งตายมันตายหนึ่ง ตายมันตายหนึ่งตายมันตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว ไป ตายตายตายเพื่อนตายตายตาย อย่างสี่มันต้องถอด โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กูว่า
มนุษย์ตายมนุษย์ตาย
So it's gonna be forever,
ดอทสองของเขาไอ้เหี้ย
เติม69 69
เออเดี๋ยวค่อยคุยไอ้เหี้ย
เซิร์ฟแหละ ตู้ไหน เซิร์ฟอะไรนะ เพื่อนดันไม่เข้าเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งสไนด์อยู่ตรงโล่โล่ปุ่มแม็กอะ
ตายหนึ่ง
สวย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้สองตายสอง
เอาเว้ย
เซิร์ฟอะไรวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งก่อนสวัสดิ์ตาย
มาเยอะเพื่อนไม่มีใครฟังเลยอ่ะ
กูได้ยินแล้วกูบอกให้ถอยมา
แคมป์บัสอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งปั๊มตายหนึ่ง
ตีนอยู่ไว้ตีนคน
ยิงไม่ได้ว่ะในบ้านของฉันอะ
มึงฟังกูนะ
สไนบ้านของฉันแตกสไนบ้านของฉันแตก ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ยอย่า
ถนนตายถนนตาย ตายบ้านของฉันตายหนึ่ง ตาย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 หลังปั๊มตาย เฮ้ยว้าว ตาย
สวยแท้สวย
ทนายตายทนายตาย เติมบ้านหนึ่งหน่อยเติมบ้านหนึ่งหน่อย ตายหนึ่ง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  ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้บีซ่า
ตายตายหนึ่งตาย
เพื่อนนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เฮ้ยสไนป์
แท็กไงจะใครล่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่งบิต้า ตาย ตายทะลุพุ่มเย็ดแม่โคตรเถื่อนนะกูอะ
เกิดตัวนึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวโคกูตายโดนฮันนี่รู้ตาย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย
จะจับเพื่อน
เพื่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง กระเป๋ามิลลิแตกกระเป๋ามิลลิแตก
เกิดไหลมาเกิดไหล อ๋อ ไม่เจอเหลือ ไม่เหลือ
ตายหนึ่ง ตายสองตายสอง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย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 โดนอยู่ ตายตายตาย โอ้โหเหลือตัวเดียวไอ้ฟาร์ม สวย ตายหนึ่ง แค่อะไรลงปั๊มอ่ะ โอเคมาจัดจุดเต็มลงปั๊ม ตายหนึ่ง โอ้ย เขาเล่นอะไรวะ น่าทำเนียนจะโดดไปบ้านสองโดดไม่ขึ้น ไม่ใช่แล้ว
โอ้ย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 
ได้ดิ
ครึ่งตัว
ยาเลือดจะหมด
ข่วยตายเลยเฮีย
เล่นทำไมอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนไปขับรถไปรับกูหน่อย